สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาแนะนำวิธีการรีดกระโปรงของนักเรียนโรงเรียนเอกชนนะคะ ซึ่งลักษณะของกระโปรงก็จะเป็นแบบกลีบรอบตัวแบบนี้ค่ะ และกลีบก็จะหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อมาระดับความร้อนของเตารีดนะคะพี่อ้อมก็แนะนำให้ปรับอยู่ที่ สาม จุดได้เลยนะคะ และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสเปรย์อัดกลีบนะคะ สีใดยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่กระโปรงแบบนี้เลย ฉีดให้ชุ่มๆทั่วตัวเลยนะคะ เพราะว่าสเปรย์อัดกลีบค่ะ จะช่วยให้การรีดลื่นรีดง่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ กลีบของกระโปรงก็อยู่คงทนทั้งวันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการสวมกระโปรงเข้าไปกับโต๊ะรีดผ้าแบบนี้นะคะนี่ค่ะ โดยที่เราจะเริ่มรีดจากตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็รีดไล่จากชายกระโปรงขึ้นมาจนถึงเอวกระโปรงได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการเริ่มจับกลีบกระโปรงได้เลยนะคะนี่ค่ะ ซึ่งกลีบของกระโปรงจะหันไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ เนื่องจากกระโปรงค่อนข้างจะตัวใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งรีดทีละสองกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะนี่ค่ะ โดยมืออีกข้างนึงนะคะ เราก็ดึงที่เอวกระโปรงไว้นะคะ เพื่อให้กลีบตึงๆค่ะนี่นะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้กลีบของกระโปรงคมด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยับผ้ามาด้านหน้าเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลีบกระโปรงทีละสองกลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มืออีกข้างหนึ่งก็กดที่ชายกระโปรงค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ดึงที่เอวกระโปรงไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รีดไล่จากชายกระโปรงขึ้นมาจนถึงเอวได้เลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งระดับความร้อนของเตารีดนะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้ปรับอยู่ที่ สาม จุดได้เลยนะคะ เนื่องจากเนื้อผ้าของกระโปรงค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็สามารถใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ และเนื่องจากกระโปรงไม่ใช่สีดำนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ากระโปรงจะขึ้นเงาด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบกระโปรงเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรารีดมาถึงบริเวณตะขอตรงนี้นะคะ เราก็เว้นไว้นะคะ อย่าให้หน้าเตารีดโดนนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเตารีดของเราลายได้นะคะ นี่ค่ะ ดังนั้นก็เว้นไว้นะคะ อย่ารีดโดนค่ะ และข้อดีของการที่เราฉีดสเปรย์อัดกลีบให้เสร็จในรอบเดียวนะคะ ก็จะช่วยให้การรีดของเราสามารถรีดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จึงทำให้การรีดของเราเสร็จเร็วค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้การรีดเสร็จเร็วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันจนรอบกระโปรงเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเรารีดมาถึงในส่วนของกระเป๋าด้านข้างตัวนี้นะคะ เราก็จัดกระเป๋าให้เรียบๆก่อนที่เราจะรีดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดรอยยับนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดได้เลย ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือส่วนของกระเป๋าด้านข้างค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการรีดกระโปรงของนักเรียนโรงเรียนเอกชนนะคะ